สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกข้อมูลข่าวสารล่าสุดกันนะครับ เกี่ยวกับตลาดหุ้นสหรัฐ หลังปิดตลาดเมื่อวานนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้าเอ่อข้อมูลที่เราจะมาวิเคราะห์กันวันนี้อ้างอิงมาจากบทความใน Investopedia นะครับ ชื่อว่า Markets News May twenty-ninth, twenty twenty-five Stocks Rise as Investors Digest Strong Nvidia Results Court Rulings on Tariffs เขียนโดย Steven Wisniewski เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน ว่ามีอะไรขับเคลื่อนตลาดบ้างในวันนั้น แล้วก็ภาพรวมเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่ว่านะคะ ตลาดเมื่อวานนี้ถือว่าคึกคักพอสมควรเลยค่ะ
ครับ ภาพรวมตลาดเป็นไงบ้างครับ สรุปสั้นๆก่อน
ได้ค่ะ ก็ดัชนีหลักๆนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ Composite เนี่ย ปรับตัวขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ก็ขยับขึ้นเหมือนกันประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์แต่ก็แอบมีย่อตัวลงมาจากระดับสูงสุดระหว่างวันบ้างนะคะ
อืม ถือว่าบวกได้ดีนะครับ แล้วเหมือนเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่ดีมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรียกว่าเป็นเดือนที่ดีที่สุดเดือนหนึ่งเลย นับตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม นู่นเลยนะคะ ถ้าดูตัวเลขเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทั้งเดือนพฤษภาคม บวกไป หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ส่วน NASDAQ นี่แรงกว่าอีก บวกไปถึง เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โห เยอะมากครับ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ NASDAQ นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ค่ะ ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เข้ามากระทบตลาดในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่าว่าอะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ บ้าง ประเด็นแรกที่ทุกคนพูดถึงเลย คงไม่พ้นเรื่องของ Nvidia นะครับ
ใช่ค่ะ เอ็น วี ดี อาร์ หรือ เอ็น วี ดี เอ นี่แหละค่ะ เป็นดาวเด่นจริง ๆ เมื่อวานนี้คือผลประกอบการไตรมาสแรกเขาออกมาแข็งแกร่งมาก ๆ รายได้พุ่งไป หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เทียบกับปีก่อนหน้า ยอดรวมอยู่ที่ สี่จุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะ
หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ โห
ค่ะ แล้วทาง ซี อี โอ คุณเจนเซนฮวงเนี่ยเขาก็ยังย้ำเลยนะคะว่าความต้องการชิป เอ ไอ ของ Nvidia เนี่ยยังคงแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อหรือ incredibly strong เลยค่ะ
อือหือ แต่เหมือนจะมีประเด็นเรื่องส่งออกไปจีนด้วยใช่ไหมครับ ที่โดนจำกัด
ใช่ค่ะ มีประเด็นเรื่องการจำกัดการส่งออกชิป เอช ยี่สิบ ไปจีนอยู่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้บริษัทต้องมีการตั้งสำรองค่าใช้จ่ายไปเหมือนกันนะคะ ประมาณ สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์ค่ะ
โอ้โห ตั้งสำรองเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นผลประกอบการก็ยังออกมาโตระเบิดขนาดนี้
ถูกต้องค่ะ แสดงให้เห็นว่าความต้องการจากส่วนอื่น ๆ ของโลกนี่มันมหาศาลจริง ๆ นะคะ
แล้วหุ้น Nvidia ตอบรับข่าวยังไงบ้างครับ
หุ้นก็ตอบรับดีเลยค่ะ บวกขึ้นไปกว่า สามเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปจนทำให้ Nvidia กลับไปเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลกได้แวบหนึ่งด้วยนะคะ แซงหน้า Microsoft กับ Apple ไปชั่วคราว
โห น่าสนใจมากครับ แสดงว่านักลงทุนยังเชื่อมั่นใน Story เอ ไอ แล้วก็ Nvidia มาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ยังคงเป็นบวกนะคะ อย่าง Oppenheimer Bank of America Morningstar ยู บี เอส Morgan Stanley พวกนี้คือปรับเพิ่มราคาเป้าหมายกันหมดเลยค่ะ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรบ้างครับที่ยังมองบวกกันขนาดนี้
หลักๆ ก็คือเรื่องความต้องการชิป เอ ไอ รุ่นใหม่ที่กำลังจะมา คือรุ่น Blackwell นะคะ ที่คาดว่าจะแรงมากๆ แล้วก็การเติบโตในตลาดอื่นๆ นอกเหนือจากจีนที่ยังไปได้ดีอยู่ค่ะ
อ๋อครับ แล้วในทางเทคนิคมีสัญญาณอะไรน่าสนใจไหมครับ
ในทางเทคนิคก็มีสัญญาณที่น่าสนใจค่ะ คือเกิดสิ่งที่เรียกว่า Golden Cross นะคะ
Golden Cross นี่คืออะไรนะครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะ Golden Cross ก็คือเวลาที่เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้น อย่างเช่นเส้น ห้าสิบ วัน ตัดขึ้นเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว เช่นเส้น สองร้อย วันนะคะ ซึ่งนักเทคนิคเขาก็จะมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวก อาจจะบ่งชี้ถึงแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่ได้ และนอกจาก Golden Cross แล้วเนี่ย ราคาหุ้น Nvidia ยังทะลุกรอบการพักตัวที่เรียกว่า flag pattern ขึ้นไปด้วยค่ะ ซึ่งตามทฤษฎีแล้วรูปแบบนี้มักจะตามมาด้วยการปรับตัวขึ้นต่อได้อีกค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ก็คือทั้งปัจจัยพื้นฐาน ทั้งสัญญาณเทคนิค ดูจะสนับสนุน Nvidia อยู่พอสมควรเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่แน่นอนว่าก็มีเสียงเตือนเรื่อง valuation หรือราคาหุ้นที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังค่ะ
ครับผม ก็น่าจะต้องติดตามกันต่อไปเรื่อง Nvidia ทีนี้นอกจากเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ แล้ว เหมือนจะมีอีกประเด็นใหญ่ที่เกี่ยวกับนโยบายการค้าเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ เรื่องภาษี
ใช่แล้วค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่ตลาดจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ คือมันมีข่าวเรื่องคำตัดสินของศาลเกี่ยวกับอำนาจของอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ในการใช้กฎหมายเพื่อขึ้นภาษีศุลกากรนะคะ
โอ้ ที่เคยมีประเด็นกันมานานแล้วใช่ไหมครับ เรื่องการใช้ Section สองสามสอง กับ สามศูนย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ คือศาลรัฐบาลกลางเนี่ยเขาตัดสินออกมาว่า ทรัมป์ใช้อำนาจเกินขอบเขตไปในการขึ้นภาษีโดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงแห่งชาติ หรือการค้าที่ไม่เป็นธรรม
แล้วคำตัดสินนี้มีผลยังไงต่อตลาดครับ
คือตอนแรกที่ข่าวออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นบวกกับบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากภาษีใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่นานหลังจากนั้นศาลอุทธรณ์ก็มีคำสั่งออกมาให้ระงับคำตัดสินของศาลชั้นต้นไว้ชั่วคราวก่อนค่ะ
อ้าว กลายเป็นว่ายังไม่จบ ยังมีความไม่แน่นอนอยู่เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายภาษีการค้าเนี่ย มันก็ยังคงอยู่แล้วก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจตลาดมาเป็นระยะระยะนะคะ ถึงแม้ว่าหลังๆมาเนี่ยตลาดหุ้นจะดูเหมือนฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้าง หลังจากที่คุณทรัมป์เองก็ดูเหมือนจะมีท่าทีผ่อนปรนลงไปบ้างในบางเรื่องนะคะ
แล้วพวกสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อย่าง Goldman Sachs นะคะเขาก็มองว่าถึงแม้จะมีคำตัดสินของศาลออกมาแบบนี้ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยฝ่ายบริหารหรือรัฐบาลก็อาจจะมีช่องทางอื่น หรือเครื่องมืออื่น ๆ ในการนำมาตรการทางภาษีมาใช้อยู่ดีค่ะ คือมันไม่ได้ปิดประตูไปซะทีเดียว
อืม เข้าใจครับ ก็คือยังต้องจับตาดูกันต่อไป ว่าสุดท้ายแล้วนโยบายการค้า โดยเฉพาะเรื่องภาษีเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน
ใช่ค่ะ เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงกับหลาย ๆ บริษัทเลยนะคะ
มีตัวอย่างบริษัทที่เห็นผลกระทบชัดๆ บ้างไหมครับ จากเรื่องภาษีนี้
มีเลยค่ะ ชัดเจนมาก ๆ ก็คือหุ้นของ เอช พี หรือ เอช พี คิว นะคะ เมื่อวานนี้หุ้นร่วงไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
โหแปดเปอร์เซ็นต์เยอะมากครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
คือ เอช พี เขาออกมาปรับลดคาดการณ์ผลประกอบการทั้งปีลงค่ะ แล้วเหตุผลหลักที่เขาให้ก็คือผลกระทบจากเรื่องภาษีศุลกากรนี่แหละค่ะ เพราะว่า เอช พี เนี่ยนำเข้าสินค้าจำนวนมากทั้งจากจีนแล้วก็เม็กซิโก ซึ่งทั้งสองประเทศนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักของมาตรการภาษีอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือโดนผลกระทบโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ เอช พี นะคะ อีกบริษัทที่โดนคล้ายๆกันก็คือ Best Buy หรือ บี บี วาย ค่ะ หุ้นก็ปรับตัวลงไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
Best Buy ก็โดนด้วยเหรอครับ เหตุผลเดียวกันเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ เหตุผลคล้ายๆกันเลยค่ะ คือเขาก็ปรับลดคาดการณ์ลงเหมือนกัน แล้วก็อ้างถึงผลกระทบจากภาษี เพราะเขาก็นำเข้าสินค้าจากจีนกับเม็กซิโกเยอะเหมือนกันค่ะ
การที่บริษัทค้าปลีกรายใหญ่อย่าง Best Buy แล้วก็บริษัทเทคโนโลยีอย่าง เอช พี ออกมายอมรับผลกระทบตรงๆ แบบนี้ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า เรื่องภาษีมันอาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าที่หลายคนคาดไว้
เป็นไปได้ค่ะ เรื่องนี้คงต้องติดตามดูผลกระทบต่อบริษัทอื่นๆ ต่อไปด้วยนะคะ
ครับ แล้วสำหรับหุ้น เอช พี คิว ที่ร่วงไป แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ในทางเทคนิคมีแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจตรงไหนบ้างไหมครับ เผื่อนักลงทุนจะใช้ประกอบการตัดสินใจ
ค่ะสำหรับ เอช พี คิว นะคะ หลังจากที่ราคาปรับตัวลงมาแรงๆ เนี่ย ก็จะมีแนวรับ หรือระดับราคาที่อาจจะมีการหยุดลงหรือดีดตัวกลับได้ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบเอ็ด ตามลำดับค่ะ ส่วนแนวต้านหรือระดับราคาที่อาจจะขึ้นไปทดสอบได้ยากหน่อย ก็จะอยู่ที่บริเวณ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวรับแนวต้านครับ ทีนี้นอกจากหุ้นที่เกี่ยวกับ เอ ไอ อย่าง Nvidia หรือหุ้นที่โดนผลกระทบจากภาษีอย่าง เอช พี กับ Best Buy แล้ว มีหุ้นตัวอื่น ๆ ที่น่าสนใจมีความเคลื่อนไหวเด่น ๆ ในวันนั้นอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็มีทั้งฝั่งบวกแล้วก็ฝั่งลบเลยนะคะ
เอาฝั่งบวกก่อนก็ได้ครับ มีตัวไหนเด่น ๆ บ้าง
ฝั่งบวกนะคะ นอกจาก Nvidia แล้วก็มีอีกตัวที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เหมือนกันคือ ซี ทรี ดอท เอ ไอ หรือตัวย่อ เอ ไอ นะคะ อันนี้หุ้นพุ่งแรงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ ทำไมถึงขึ้นแรงขนาดนั้นครับ
เพราะว่าผลประกอบการเขาออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้เยอะเลยค่ะ แล้วก็มีข่าวดีเรื่องการต่อสัญญาสำคัญกับลูกค้ารายใหญ่อย่าง Baker Hughes ด้วย ก็เลยยิ่งส่งเสริมความเชื่อมั่นในธุรกิจซอฟต์แวร์ เอ ไอ ของบริษัทเข้าไปอีกค่ะ
อื อือหือแสดงว่าธีม เอ ไอ นี่ไม่ได้มีแค่ Nvidia จริง ๆ นะครับ ตัวอื่นที่เกี่ยวข้องก็ยังได้รับอานิสงส์ไปด้วย
ใช่ค่ะ นอกจาก ซี ทรี ดอท เอ ไอ แล้วก็มีตัวอื่น ๆ อีกนะคะ อย่างเช่น Nordson หรือ เอ็น ดี เอส เอ็น อันนี้ก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับอุปกรณ์อุตสาหกรรม ผลประกอบการก็ออกมาดีกว่าคาดเหมือนกันค่ะ แล้วก็มี Fair Isaac หรือ FICO เจ้าของ FICO Score ที่เรารู้จักกัน หุ้นก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ดีค่ะ Estee Lauder หรือ อี แอล บริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่ ก็ได้รับการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายจากนักวิเคราะห์ค่ะ
อ๋อ มีหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่น่าสนใจคือ Boeing ค่ะ บี เอ หุ้นบวกขึ้นมากว่า สามเปอร์เซ็นต์
Boeing มีข่าวดีอะไรครับ เหมือนช่วงหลังๆจะมีแต่ข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ดีในรอบหลายเดือนเลยค่ะ คือ ซี อี โอ เขาออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า Boeing มีแนวโน้มที่จะสามารถกลับมาส่งมอบเครื่องบินรุ่น เจ็ดสามเจ็ด Max ให้กับสายการบินในประเทศจีนได้อีกครั้งในเดือนหน้านี้แล้วค่ะ หลังจากที่หยุดไปนาน
อ๋อ ถ้ากลับมาส่งมอบให้จีนได้จริงนี่ก็ถือเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับ เพราะจีนเป็นตลาดที่ใหญ่มากสำหรับ Boeing
ใช่เลยค่ะ ตลาดก็เลยตอบรับข่าวนี้ในเชิงบวกค่ะ
โอเคครับ นั่นคือภาพรวมฝั่งบวกที่น่าสนใจ แล้วทางฝั่งลบล่ะครับ นอกจาก เอช พี กับ Best Buy ที่เราคุยกันไปแล้ว มีตัวไหนที่ปรับตัวลงแรงๆอีกบ้างไหมครับ
มีค่ะ ตัวที่ลงแรงพอสมควรก็คือ Arista Networks หรือ เอ เอ็น อี ที ค่ะ อันนี้ร่วงไป หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
Arista Networks ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ
เขาทำเกี่ยวกับอุปกรณ์เครือข่าย พวกสวิตช์ความเร็วสูงสำหรับ Data Center นะคะ เป็นคู่แข่งคนสำคัญของ Cisco เลย
แล้วทำไมหุ้นถึงร่วงแรงขนาดนั้นล่ะครับ
เอ่อ คาดว่าน่าจะมาจากความกังวลเรื่องการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นค่ะ คือมันมีข่าวออกมาว่า Nvidia เนี่ย ประกาศว่าลูกค้ารายใหญ่อย่าง Google แล้วก็ Meta Platforms เนี่ยกำลังใช้ Switch Ethernet ของ Nvidia อยู่ ประเด็นคือ Meta เนี่ยเคยเป็นลูกค้ารายใหญ่มาก ๆ ของ Arista มาก่อน การที่ Nvidia เข้ามาแชร์ตลาดตรงนี้ได้ ก็เลยทำให้นักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตของ Arista ในอนาคตนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือโดน Nvidia ที่กำลังฮอตมาก ๆ เข้ามาแข่งในตลาดเดิมของตัวเอง เลยโดนเทขายว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่ลงเหมือนกันคือ Salesforce หรือ ซี อาร์ เอ็ม นะคะ อันนี้ลงไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่า
Salesforce นี่ผลประกอบการไม่ดีเหรอครับ
ๆ จริง ๆ แล้วผลประกอบการเขาออกมาดีกว่าที่คาดนะคะ ทั้งรายได้และกำไร แต่ว่า
แต่ว่ามีอะไรน่ากังวลเหรอครับ
ค่ะ ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจลงทุนด้าน ไอ ที ขององค์กรต่างๆ ได้ แล้วก็อีกประเด็นคือเรื่องผลิตภัณฑ์ เอ ไอ ของ Salesforce ที่ถึงแม้จะมีการเปิดตัวไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังถูกมองว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆ ยังไม่ได้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนอย่าง Nvidia นะคะ นักลงทุนก็เลยอาจจะยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
อืม เข้าใจครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าแม้ผลประกอบการปัจจุบันจะดี แต่ความคาดหวังในอนาคต หรือความกังวลเรื่องภาพรวมใหญ่ ๆ เนี่ย ก็ยังส่งผลต่อราคาหุ้นได้มากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตลาดหุ้นมักจะมองไปข้างหน้าเสมอค่ะ
ครับผม ทีนี้เราดูหุ้นรายตัวกันไปเยอะแล้ว ลองมาดูภาพรวมของตัวชี้วัดอื่น ๆ บ้างดีไหมครับ พวกอัตราผลตอบแทนพันธบัตร ดอลลาร์ ทองคำ น้ำมันอะไรพวกเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ ถ้าดูภาพรวมกว้างขึ้นนะคะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีเนี่ย ปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะ ลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์
Bond yield ลดลงนิดหน่อย แบบนี้ส่งผลยังไงบ้างครับ
การที่ bond yield ลดลงก็อาจจะช่วยลดแรงกดดันต่อตลาดหุ้นได้บ้างนะคะ เพราะมันทำให้ต้นทุนทางการเงินถูกลงนิดหน่อย แล้วก็อาจจะทำให้หุ้นดูน่าสนใจขึ้นเมื่อเทียบกับพันธบัตรค่ะ
ครับ แล้วค่าเงินดอลลาร์ล่ะครับ
ดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือ Dollar Index เนี่ยอ่อนค่าลงมาประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดอลลาร์อ่อนค่าแบบนี้น่าจะดีต่อสินทรัพย์เสี่ยงไหมครับ
โดยทั่วไปก็ใช่ค่ะ ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมักจะช่วยหนุนราคาสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่น หุ้นในตลาดเกิดใหม่ หรือสินค้าโภคภัณฑ์บางตัวได้ค่ะ
แล้วทองคำกับน้ำมันเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นมานะคะ บวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ อาจจะได้รับผลบวกจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยปรับตัวลงค่ะ ลงไปประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
น้ำมันลงมีปัจจัยอะไรพิเศษไหมครับ หรือเป็นไปตามความกังวลเรื่องเศรษฐกิจ
ก็น่าจะเป็นทั้งสองอย่างนะคะ อาจจะมีความกังวลเรื่องอุปสงค์ที่อาจจะชะลอตัวลงตามภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะมีปัจจัยเรื่องสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับผม สุดท้ายครับ สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยน์ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
บิตคอยน์นะคะ ราคาซื้อขายล่าสุดอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งแสนหกพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบิตคอยน์ค่ะ ก็ถือว่ามีการย่อตัวลงมาจากระดับสูงสุดที่ทำไว้ในช่วงเช้าของวันนั้นค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับภาพรวมตัวชี้วัดอื่น ๆ ครับ สรุปแล้วข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ก็ฉายภาพตลาดที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ คือมันมีหลายมิติมาก ๆ ด้านหนึ่ง เราก็เห็นพลังของเทรนด์ เอ ไอ ที่ยังคงแข็งแกร่งมาก ๆ จริง ๆ นำโดย Nvidia ที่ผลประกอบการออกมาดีเกินคาด แล้วก็ดึงหุ้นตัวอื่นที่เกี่ยวข้องขึ้นไปด้วย
ใช่ค่ะ พลังของ เอ ไอ นี่ชัดเจนมากจริง ๆ
แต่อีกด้านหนึ่งเราก็ยังเห็นความเปราะบางหรือความกังวลจากปัจจัยภายนอกอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องนโยบายการค้าและภาษีที่ส่งผลกระทบต่อบริษัทจริง ๆ อย่าง เอช พี กับ Best Buy แล้วก็ความกังวลเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจที่กดดันหุ้นอย่าง Salesforce แม้ผลประกอบการจะดีก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นภาพที่ค่อนข้างผสมผสานกันนะคะ มีทั้งปัจจัยบวกที่ขับเคลื่อนตลาดอย่างแข็งแกร่ง แต่ก็มีปัจจัยลบที่เป็นความเสี่ยงซ่อนอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับผม ฟังดูแล้วคำถามสำคัญที่น่าจะอยู่ในใจนักลงทุนหลาย ๆ คนตอนนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องของความสมดุลระหว่างสองปัจจัยนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ความแข็งแกร่งของเทรนด์ เอ ไอ ที่กำลังมาแรงมากๆ เนี่ย มันจะสามารถต้านทานแรงกดดันจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และความผันผวนของนโยบายการค้าในระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหน คือพลังของ เอ ไอ มันจะมากพอที่จะขับเคลื่อนตลาดต่อไปได้เรื่อย ๆ หรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วปัจจัยมหภาคจะกลับมากดดันตลาดอย่างหนักอีกครั้ง อันนี้เป็นประเด็นที่เราคงต้องติดตามและประเมินสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดและต้องติดตามกันจริง ๆ ครับ เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกข้อมูลตลาดหุ้นสหรัฐกันไปพอสมควรแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องไอเดียลงทุนกันจนจบนะครับ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติมหรือไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมพิจารณาสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุนของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่าน